เออเช็คความเสียง
เพลงจ้าเพลงอยู่ไหนเอ่ย
มาแล้วจ้า
ร้อยมินเปิดเพลงสักครู่นะครับ
ลำโพงอยู่ไหนจ้าลำโพง
ลำโพงอยู่นี่ลำโพงอยู่นี่
ฮะ
อะไรอ่ะ
อ๋อถ่ายอันนี้มาเหรอ
เอายังมายัง
มาแล้วไลฟ์มาแล้วลูกค้ายังไม่มาค่ะรอสักครู่ลูกค้าเริ่มมาแล้วค่ะ
ลูกค้าเข้ามาหรือยังครับ
เช็คเช็ค
ลูกค้าท่านไหนเข้ามาเสียงชัดภาพชัดฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมฝากกดแชร์ด้วยนะ
ฝากกดหนึ่งนะคะลูกค้าเดี๋ยวเช็คเสียงสักครู่ค่ะ
วันนี้เป็นป้ายหมีลูกค้าป้ายหมีเพิ่งเข้าใหม่ๆสดๆใหม่ๆเลยนะครับลูกค้านะ
ก็หนึ่ง ลูกค้าเข้ามาแปดท่านแล้วค่ะแปดแล้วค่ะ
ลูกค้ากี่คนแล้วครับ สักครู่นะครับลูกค้า
ลูกค้าเก้าท่านแล้วค่ะ
วันนี้ก็จะเป็นงานป้ายหมีนะลูกค้านะเป็นงานสเวตเตอร์ครับลูกค้าเป็นสเวตเตอร์คอกลมเนาะแล้วก็เป็นสเวตเตอร์ไซส์ใหญ่ๆหน่อย แต่หลักๆก็คืองานงานหมีเนี่ยเป็นเป็นงานอเมริกานะไซส์เรื่องไซส์นี่ใหญ่ๆอยู่แล้วเนาะลูกค้าเนาะ
ลูกค้าสิบสองท่านแล้วค่ะ
กี่ท่านแล้วครับ
สิบสองค่ะสิบสาม
คอมเมนต์มาพี่
อีกสักยี่สิบแล้วกันเนาะยี่สิบแล้วกัน
ใช่ลูกค้าถ้าได้ยินเสียงชัดเจนนะคะรบกวนฝาก คอมเมนต์หนึ่งมาให้แอดมินหน่อยนะคะ
ครับคอมเมนต์อีโมจิมาก็ได้เนาะลูกค้าเนาะกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้เปิดงานอะไรคะน้องตะวัน
เป็นงานสเวตเตอร์ครับเป็นสเวตเตอร์คอกลมครับแล้วก็จะมีสเวตเตอร์แบบไซส์ใหญ่ด้วยครับพี่ครับ
ลูกค้าคอมเมนต์มาค่ะมีเปิดงานเสื้อยืดไหมคะ
งานเสื้อยืดวันนี้ยังไม่มีนะครับลูกค้านะเดี๋ยวยังไงลูกค้าอยากให้เปิดงานไหนเดี๋ยวแอดมินเอาเปิดให้วันหลังนะครับลูกค้านะ
ค่ะ
ลูกค้ากี่คนแล้วครับ
ยี่สิบเอ็ดท่านค่ะ
โอเคแอดมินลุนตัดกระสอบให้หน่อยครับลูกค้า
ลูกค้าท่านไหนสนใจอยากให้เปิดกระสอบรีวิวงานไหนสามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะแล้วแอดมินจะหามาเปิดให้วันถัดไปนะลูกค้านะ
ระวังระวังนะ แอดมินรู้นะ เนี่ยลูกค้าดูความแน่น
ใช่ค่ะ อันนี้เป็น
มันอาจจะมาแน่นมากนะครับลูกค้านะ
งานป้ายหมีจากอเมริกานะคะลูกค้าแอดมิน
ใช่ ป้ายหมีจากอเมริกานี่เป็นงานมีไซส์นะครับลูกค้าไซส์กำลังสวยกำลังดีเลยนะ
แอดมินหลังบ้านปักหมุดมาแล้วค่ะ
โอเค อ่ะนี่ให้ดูก่อน อุ้ยสีสดมากเลยนะครับลูกค้า
อุ้ย ตัวแรกก็สวยเลย
อ่ะให้ดูป้ายก่อนให้ดูป้ายก่อน
สีแดงๆ
ชัดๆหน่อย
อันนี้โชว์ป้ายนะคะ
เนี่ยครับ
ป้ายแบร์นะคะป้ายหมีค่ะลูกค้า
ป้ายขาดไม่ต้องตกใจนะลูกค้านะมันเป็นแรงบีบอัดนะลูกค้าเพราะว่ากระสอบเนี่ยถูกอัดเสื้อผ้ามาแน่นมากเลยครับลูกค้า
ใช่ ตัวแรกก็สวยเลย
เอาหรือยังเอาหรือยัง
เอาเลยค่ะเริ่มเลย
เอามาปล่อยรหัสกันก่อนมา รหัสนี้เป็นงานเอ่อสเวตเตอร์นะครับเป็นป้ายหมีครับรหัส บี ขีดสี่ศูนย์สี่ครับเป็นสเวตเตอร์คอกลมครับน้ำหนักสี่สิบห้ากิโลครับลูกค้า
ประมาณกี่ตัวคะตะวัน
จำนวนตัวประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ตัวบวกลบโดยประมาณนะลูกค้านะราคา สามพันห้าร้อย บาทฮะแล้วก็กระสอบนี้มีส่วนลดด้วยคือหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทถ้าเกิดรับลูกนี้นะลูกค้านะเป็นลูกรีวิวนะเป็น สามพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะมีส่วนลดหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับลูกค้า อ่ะเรามาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยลูกค้า
เริ่มแล้วนะคะ
นี่ลูกค้า Merry Christmas
ถ้าสั่งสั่งยังไงคะ
สีสดมากลูกค้า ให้ดูป้ายใกล้ๆเนาะ
ลูกค้าถ้าสนถ้าลูกค้าสนใจตัวในร้านนะคะสามารถพิมพ์รับรีวิวตอนนี้ได้เลยค่ะลูกค้า
เนี่ยลูกค้า ดูเนื้อผ้าสีสวยไหม
รีบอกด้วยค่ะ
รีบอกค่ะให้ดูป้ายใกล้ๆ
สีสดมาก
อาดิดาสครับ
อาดิดาสก็สวย ป้ายห้อยอยู่เลย
เป็นลูกค้างานหมีอ่ะลูกค้าหลายท่านก็ติดตามนะ เพราะว่านานๆทีจะเข้าใช่ไหมลูกค้าเนาะ
คูม่าค่ะ
เนี่ยลูกค้า สีสดมากงานใหม่มากลูกค้า
ค่ะ
เฉลี่ยจำนวนตัว แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บวกลบโดยประมาณนะลูกค้านะ
ใช่
เสร็จตะกร้านูให้หน่อยเนาะ
อุ้ยสีสดมาก
เนี่ยลูกค้าสีแจ๊ๆสีม่วงๆก็มีพื้นๆลายๆก็มีนะลูกค้านะ
อุ้ยในกล้องสีแจ่มสุดๆเลยค่ะเป็นตะวัน
เนี่ยประมาณนี้ ตำหนิยังไม่เจอเนาะลูกค้าเนาะ
อุ้ยสวย ใหม่มาก
ลูกค้าสนใจกระสอบรีวิวพิมพ์รับกระสอบรีวิวได้เลยครับนะลูกค้านะ
ซูโฮ
อ่ะปล่อยรหัสกันอีกรอบหนึ่งรหัส บี สี่ ศูนย์ สี่ ครับเป็นสเวตเตอร์คอกลมครับน้ำหนัก สี่สิบห้ากิโลครับลูกค้า
ใช่
แล้วก็มีราคาตอนนี้คือ สามพันห้าร้อย บาทนะลูกค้านะใครรับกระสอบนี้มีส่วนลดให้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับลูกค้าเป็นกระสอบรีวิวครับ เหลือ สามพันสามร้อยห้าสิบ เท่านั้นครับลูกค้า
ใช่ ถ้าลูกค้าสนใจสามารถพิมพ์รับรีวิวมาได้เลยนะคะ
ใช่ ยังส่งนะลูกค้านะ
ค่ะ
อุ้ยดูเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย ธีมคริสต์มาสไหม
อุ้ยคริสต์มาส
คริสต์มาสปะ
คริสต์มาสมาก
นี่เป็นงานปักลูกค้า
ซูมใกล้ๆหน่อยค่ะ ซานตาคลอส
เนี่ยลูกค้าบางตัวงานป้ายห้อยก็ยังมีนะลูกค้านะเนี่ยลูกค้าดูลายด้านหน้าเนี่ยมีป้ายมีป้ายห้อยแบบนี้ด้วยลูกค้า
อ่างานใหม่
ให้ดูป้ายใกล้ๆเนาะ
รับรีวิว มีลูกค้าพิมพ์รับรีวิวแล้วค่ะ
ชื่ออะไรครับ
อ่า น้องเล็กกับพี่ใหญ่ ลูกค้าค่ะ
เรียกผู้ใหญ่แล้วกันเนาะเรียกผู้ใหญ่แล้วกันเนาะ
<laughs> ค่ะ ลูกค้ารับรีวิวแคปแล้วก็ดันหนึ่งให้แอดมินหน่อยนะคะ
ครับ อ่ะหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
เนี่ยลูกค้าเนื้อผ้าก็จะมีประมาณเนี้ยสเวตเตอร์นะลูกค้านะเป็นงานที่แบบ match จะได้หลายหลายสไตล์เลยนะลูกค้านะจะเป็นยีนเป็นแจ็คเก็ตอย่างเงี้ยลูกค้าได้หมดเลย ส่วนตัวแอดมินก็เป็นคนชอบใส่สเวตเตอร์มากลูกค้ายิ่งช่วงเนี้ยปลายปีลูกค้าอากาศกำลังดี
ลูกค้าด้านหนึ่งมาแล้วนะคะ
ลูกค้าด้านหนึ่งมาแล้วนะครับ
ใช่
เนี่ยลูกค้างานปลายปีช่วงเนี้ยกำลังหนาวกำลังเย็นเลยนะลูกค้า พ่อค้าแม่ขายนี่นำไปทำราคากันได้ดีเลยลูกค้านะ เนี่ยลูกค้าเปิดกระสอบมาหนึ่งครั้งเนี่ยลูกค้าซักรีดเสร็จเรียบร้อยขึ้นราวขายเนี่ยลูกค้า ร้อยห้าสิบสองร้อยก็ทำราคาได้เลยลูกค้านะต่อตัวนะเนี่ยลูกค้างานซิปแบบนี้ก็มีนะลูกค้า
อุ้ย half zip นะสวยเท่
สวยไหมเป็นปกแบบนี้ลูกค้า
สวย ค่ะ ลูกค้าท่านอื่นหากสนใจนะคะ สามารถรับลูกลูกใหม่ได้นะคะ ราคา สามพันห้าร้อย บาทค่ะ
ใช่ครับลูกค้าลูกค้าท่านไหนที่ไม่ทันลูกรีวิวไม่เป็นไรนะครับลูกค้านะ อ่ะเรามาปล่อยรหัสกันอีกรอบนะฮะลูกค้าลูกรหัสเป็น บี สี่ ศูนย์ สี่ ครับเป็นสเวตเตอร์คอกลมน้ำหนักสี่สิบห้ากิโลครับลูกค้า
อุ้ยไซส์ดีมากตัวนี้สวย ซูมซูมให้หน่อยค่ะอยากเห็นน่ารักเป็นดอกอะไรนะ
ใช่เนี่ยลูกค้านอกจากคอกลมมันก็จะมีติดงานซิปประมาณนี้ ลูกค้า
half zip Under Armour ค่ะ
สวยนะครับลูกค้า
ใช่
ใช
ใช่ค่ะ
่
กิลเด้นค่ะ
เนี่ยลูกค้าดูลาย
อุ้ยสกรีนสวยมาก
สวยไหม
ยังไม่แตกอะสกรีนใหม่
เนี่ยแบทแมนก็มีลูกค้า
ค่ะ โอ้
match กับ hood ด้านในหรือเป็นแจ็คเก็ตอย่างเงี้ยลูกค้าได้หมดเลยนะ
แมนด้วย ตัวนี้ก็สวย
อุ้ยดูดู detail แขนนี่ลูกค้า
สวยมาก
สวยไหม
สวยค่ะ
รหัส บี สี่ ศูนย์ สี่ นะลูกค้าน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลกรัมมีราคา สามพันห้าร้อย บาทครับลูกค้า
ค่ะ อุ้ย
คู่กันเลย
น่ารัก
เนี่ยลูกค้าเขียวแดงมาในธีมคริสต์มาสเลยนะช่วงปลายปีเนี่ยลูกค้า
ธีมคริสต์มาส
ใกล้ถึงวันที่ห้าแล้วนะลูกค้านะ
ใช่
รีบจับรีบจองไปลงตลาดนะครับลูกค้า
ลูกค้าลูกค้าจ๋า
ลูกค้างานซิปแบบนี้ก็มีครับลูกค้า
งานอาจจะติดแบบว่าซิป ซิปครึ่งหนึ่ง
ใช่อาจจะติดงานซิปไปบ้างลูกค้าแต่ไม่เป็น่ไรนะลูกค้า
ใช ติดเล็กน้อยนะคะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าต้องไปลุ้นเอานะ เพราะว่า
ลูกค้าคอมเมนต์มาว่าสวย
อาจจะติดบ้างนิดนึง
เนี่ยลูกค้าแล้วป้ายหมีอ่ะ
แต่ว่าแล้วก็เป็นแบรนด์ด้วย
ใช่ครับ
แต่ว่าเป็นแบรนด์
แบรนด์พิงค์นะคะ
ป้ายหมีนี่เป็นงานอเมริกานะลูกค้านะงานอเมริกานี่ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องไซส์นี่ดีแน่นอน
ลูกค้าท่านอื่นนะคะหากสนใจ หากสนใจนะคะ สามารถพิมพ์รับลูกใหม่เข้ามาได้เลยนะคะลูกค้าแล้วก็แคปส่งให้แอดมินหลังบ้านได้เลยนะคะ
ใช่ครับ บี สี่ศูนย์ สี่ ครับลูกค้างานสเวตเตอร์คอกลมครับน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลครับราคา สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับลูกค้า เฉลี่ยประมาณ
สวยมาก
แปดสิบถึงหนึ่งร้อยตัวบวกลบนะครับลูกค้านะ
อุ้ยงานฝาก
เนี่ยลูกค้า match กับ hood แบบ สีดำสีขาวได้หมดเลยลูกค้า สีม่วงๆอย่างอุ้ย ดูงานมันอาจจะมีงานซิปติดไปบ้างนะครับลูกค้านะเนี่ยลูกค้า
ใช่ ใช่ แต่สวย อุ้ยปากข้างๆนี้น่ารัก
เป็นงานปักเลยลูกค้าอุ้ยดูตัวนั้นดิ
แอดมินรุนเอามาซูมหน่อยค่ะ อุ้ยปากสวยลูกค้าสีสด
เนี่ยลูกค้าอุ้ย
อุ้ย อ้าวแข่ง
We wish you a Merry Christmas
กัน แข่งกันโชว์ความน่ารักเหรอ
น่ารักไหม
อันนี้ก็ติดติดงานคริสต์มาสหลายอันอยู่เหมือนกัน
ใช่
ลูกค้า
ลมหนาวกำลังมานะลูกค้านะพ่อค้าแม่ขายก็หยิบจับกันไปลงตลาดขายกันได้นะครับลูกค้า
ใช่ ค่ะ
เนี่ยลูกค้า
อ๋อหรือว่าถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะ งานถัดไปก็เป็น oversize นะลูกค้าเป็นสเวตเตอร์เหมือนกันกระสอบถัดไปค่ะ
ใช่ครับ
เปิดงาน
ซักรีดหนึ่งครั้งขึ้นราวขายได้เลยครับลูกค้า
ลูกค้าคอมเมนต์มาค่ะ เปิดงานศูนย์ห้าเก้าไหมคะ
ศูนย์ห้าเก้าวันนี้ยังไม่มีเปิดนะครับลูกค้านะเดี๋ยวไงแอดมินมาเปิดให้วันหลังเนาะ
ค่ะ
เนี่ยลูกค้าเป็นสเวตเตอร์คอกลมแล้วก็มีกระเป๋าด้านหน้าแบบนี้ติดไปก็มีนะลูกค้านะ
อ่า ลูกค้าสอบถามมาเปิดงานเด็กไหมคะ
งานเด็กวันนี้ก็ยังเนาะลูกค้า
อ๋อ วันนี้ยังไม่ได้เปิดค่ะ ลูกค้าวันนี้มาเปิดงานป้ายหมี่นะคะ
ใช่ครับ
เนื่องจากกระเอ้ยตู้เข้าใหม่ค่ะ ลูกค้าก็เลยมาเปิดดูงาน
ใช่ครับเป็นตู้เข้าใหม่เมื่อวานก่อนนี่เองลูกค้างานหมี่เนาะทุกคน
ใช เลยมาเปิดให้ดูก่อนนะคะ
ทุกคนรอกันมานานเลยนะลูกค้านะ เพราะว่างานหมี่เนี่ยนานๆทีจะเข้าใช่ไหมลูกค้า
ใช่ อุ้ยสีสวยนะ
เนี่ยลูกค้างานป้ายป้ายห้อยอย่างเงี้ยราคาดีๆทั้งนั้นเลยนะลูกค้านะทำราคาที่สูงมากเลยนะ อุ้ย
อุ้ยอันนี้ก็สวยนะแต่อันนี้แจ้งแจ้งตำหนิเลยก็ได้แอดมินตะวันนี่ค่ะ นี่นะคะ ก็งานกระสอบจะมีตำหนิเปื้อนเลอะแบบนี้นะซักได้นะคะ
ใช่ครับ
ลูกค้า
รหัสนี้เป็นงานอเมริกานะลูกค้านะตำหนิอาจจะมี
ประมาณ
หนึ่งถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลูกค้า
ค่ะ
แล้วก็ตำหนิส่วนมากนี่จะเป็นแค่แบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นรอยด่างรอยคราบเหลืองเงี้ยลูกค้าสามารถทำความสะอาดได้นะลูกค้าดูแลง่ายนะครับเนื้อผ้าแบบเนี้ยลูกค้าเนี่ย Adidas ครับ
ลูกค้าสอบถามมาว่าได้กี่ตัวคะ
ได้ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ตัวโดยประมาณครับลูกค้า
ค่ะ แล้วก็จะ
เพราะเป็นงานมีไซส์นะลูกค้านะน้ำหนัก สี่สิบห้ากิโลลูกค้า
ลูกค้าคอมเมนต์มาค่ะ จะเปิดเสื้อกล้ามสายเดี่ยวหญิง เค ดับเบิลยู อี ไหมคะ
เสื้อกล้ามสายเดี่ยวหญิง เค ดับเบิลยู อี เดี๋ยวยังไงให้แอดมิน list ไว้ดีกว่าเดี๋ยวมาเปิดให้วันหลังเนาะลูกค้าเนาะ
ใช่ค่ะ
วันนี้จะมีเป็นงานสเวตเตอร์นะลูกค้าเป็นงานสเวตเตอร์คอกลมแล้วก็เป็นงานสเวตเตอร์ที่แบบมีไซส์หน่อยลูกค้า
สี่ศูนย์สอง
เนี่ยลูกค้า
เปิดไหมคะ
อะไรนะครับ
สี่ศูนย์สอง เปิดไหมคะ สี่ศูนย์สอง ไม่ได้นำมาเปิดวันนี้ค่ะลูกค้า
ยังนะครับลูกค้านะเดี๋ยวไงให้แอดมิน list ไว้นะครับลูกค้า เนี่ยลูกค้า
ของหมดแล้วเหรอคะ มีหลังบ้านกระซิบมาว่า สี่ศูนย์สอง ของหมดแล้วนะคะลูกค้า
ของหมดแล้ว
ใช่
ใช่งานหมีนี่เข้ามาแป๊บเดียวนะลูกค้านะ
สี่ศูนย์ สี่ศูนย์สี่ก็ใกล้หมดแล้วค่ะ
ต้องรีบจับรีบจองรีบนำไปขายกันแล้วนะลูกค้าพ่อค้าไม่ขายคนไหนก็ เนี่ยลูกค้างานไหนที่แบบมีป้ายห้อยอย่างเงี้ยลูกค้างานกับโอ้โหเพิ่งเห็น
ใช่ เพิ่งเห็นอะไร
เพิ่งเห็น
พูม่า
พูม่าครับ ดูเนื้อผ้าดิลูกค้า
สวยมากใหม่มาก
อ่ะรบกวน รบกวนชูป้ายใส่กล้องเลยให้ดูราคาดอลลาร์เลยลูกค้า
ลูกค้าคอมเมนต์มีเดทออกงานเด็กไหมคะ
เด็กงานเด็กวันนี้ยังไม่มี
ยังไม่ได้มีมาเปิดลูกค้าสามารถสอบถามหลังบ้านได้เลยนะคะ
ยังไม่ได้มีมาเปิดนะลูกค้านะ
ลูกค้า
เนี่ยลูกค้าพูม่าตัวเมื่อกี้ก็ตามด้วยอะเพลย์บอยลูกค้า
อุ้ยสวยสีสวยนะสีเขียว
เพลย์บอยไซส์ดีลูกค้างานสีเขียวเนาะประมาณนี้ เนี่ยลูกค้านิวยอร์กครับ
สวยมาก
เนี่ยดูเป็นงานปักก็มีลูกค้างานสกรีนก็มี
ราคาเท่าไหร่คะอ่าตัวกระสอบนี้ราคา สามพันห้าร้อย บาทค่ะ ลูกค้า
ใช่ครับอ่ะมาปล่อยรหัสกันอีกรอบมาเผื่อลูกค้าท่านไหนสนใจไม่ทันลูกรีวิวไม่เป็นไรนะลูกค้านะ รหัส บี สี่ศูนย์สี่ ครับเป็นสเวตเตอร์คอกลมน้ำหนัก สี่สิบห้ากิโลครับลูกค้าราคา สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองลูกค้าจำนวนตัวประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ตัวบวกลบโดยประมาณนะลูกค้านะ เนี่ยลูกค้า ดู เป็นงานปักก็มีงานสกรีนก็มีลูกค้า
สวยใหม่ สวยมาก
เดี๋ยวลูกค้าดูลายดิ เฟดๆอย่างเงี้ยสวยเลยนะลูกค้า
มันขึ้น
match ก็ได้หลายสไตล์เลยใส่เป็นแจ็คเก็ตกับโค้ทก็ได้นะ กับโค้ทก็ได้กับแจ็คเก็ตก็ได้หรือไม่แบบเขาเรียกว่าอะไรเป็น hood ด้านในไงลูกค้า
สต็อกเหลือไม่เยอะแล้วนะคะแอดมินตะวัน
เนี่ยลูกค้า ดูเทลแขนลูกค้า อะไรนะครับแอดมินกระซิบมาเมื่อกี้
ใช่ในสต็อกเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ เหลือประมาณสิบกระสอบ
เนี่ยลูกค้าในสต็อกเหลือมาเยอะแล้วนะต้องรีบจับรีบจองนะนะลูกค้านะงานแบรนด์นะเพิ่งมาเมื่อวานก่อนนี้ก็ใกล้จะหมดอีกแล้วใช่ไหม
ใช่ ใช่
แล้วก็นานๆทีจะเข้านะครับลูกค้า อุ้ยอะไรอ่ะ
น่ารักอ่ะ ไม่รู้อะไรอ่ะ
สวยไหม
สวยสวยนี่
บี สี่ศูนย์สี่ ตอนนี้เหลือสามลูกสุดท้ายค่ะ
สามลูกสุดท้ายเท่านั้นจ้าลูกค้า
เย้
งานเพิ่งมาเมื่อวานก่อนนี่เองเพิ่งเข้าเมื่อวานก่อนใกล้จะหมดแล้วนะลูกค้านะ
อันนี้คือกระสอบใหม่นะ หักลูกรีวิวแล้วนะแม่นะ
ใช่ครับ
เหลือแค่สามลูก
ลูกรีวิวแล้วนะ
อ่ะเดี๋ยวให้น้องๆวนอีกรอบนึงนะ แม่ใครจะเอา บี สี่ศูนย์สี่ ลูกนี้สเวตเตอร์คอกลมเบอร์หนึ่งโอ้โห Under Armour จ้านะคะ
เนี่ยลูกค้า
สามลูกแม่ F หน้าไลน์ได้เลย ราคา สามพันห้าร้อย ค่ะพี่นะคะ ตัวนี้ราคากระสอบละ สามพันห้าร้อย บาท สภาพใหม่ฉ่ำตัวนี้มงลงเบอร์หนึ่งคือตำหนิน้อยสี fade เก่าน้อยประมาณกี่ตัวนะ
ใช่ครับ ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ตัวบวกลบโดยประมาณนะครับลูกค้านะ
เอ อใครชอบแนวลายแบบลายวินเทจหน่อยแบรนด์แบรนด์เท่ๆอ่ะเนาะ
ใช่ งานสกรีนงานปักก็มีครับลูกค้าเยอะแยะไปหมดงาน
เออ
detail แขนสวยๆก็มีนะลูกค้า
นะสามพันห้าร้อย
สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นลูกค้าน้ำน้ำหนักสี่สิบห้ากิโลครับลูกค้า
อีกสามลูก อีกสามลูกจะหมดแล้ว อีกสามลูกจะหมดแล้ว แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวมีเปิดอะไรอีก
เดี๋ยวจะมีเปิดงานสเวตเตอร์คอกลมครับเป็นงานไซส์ใหญ่ครับลูกค้า
อ่า oversize อันนี้ไซส์
ใช่เป็นงาน oversize
แต่ว่าอันนี้คือไซส์ปกตินะ
ใช่ครับปกติหมายถึงนี่เป็นงานอเมริกานี่ผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ได้ลูกค้านะไซส์กำลังสวยเลยนะ
ก็คือ เออ ใครชอบไซส์ประมาณแบบ S M L X L รวมๆกันแม่
ใช่
นะคะ
เพราะว่าส่วนมากลูกค้าอาจจะแบบนำไป match กับพวกเป็น hood ด้านในหรือเป็นแจ็คเก็ตด้านนอกเงี้ยลูกค้าต้องมีไซส์นิดนึงเนาะสำหรับสเวตเตอร์เนาะ
โคลัมเบีย อ่า อันนี้ half zip half zip เออ
เนี่ย งานแบบนี้ก็จะมีปนไปนะลูกค้านะ
นะ มี half zip ปนไปด้วยไม่มีหมวกเนาะ
สีก็จะมีคละกันไปลูกค้าเป็นงานสีสดใสอุ้ยเหมือนตัวก่อนหน้านี้ไหม
อุ้ย อันนี้เป็น feel แบบ varsity มาก
อุ้ยงานเดียวกันเลยพูม่าครับลูกค้า
เออ
พูม่าสองตัวเลยลูกค้า
หนูให้ดูสภาพ แม่จ๋าเบอร์หนึ่งว่าไงอ่ะ แม่ดูคอ แม่ดูสกรีนนะ
ใช่เป็นงานป้ายห้อยด้วยนะลูกค้านะ
โคตรใหม่ โคตรใหม่เลยแม่ไม่ต้องทำอะไรเลยตัวนี้แขวนแล้วขายได้เลยค่ะ สามพันห้าร้อย บาทอีกสามลูกใหม่นะ
ใช่ครับ
หมดแล้วหมดเลยรอของอีกสองเดือนนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปต่องานตัวใหม่ก็ได้นะน้องตะวันจ้า
โอเคครับเดี๋ยวเราไปรหัส <coughs> ต่อไปกันเลยเนาะเอาเรามาย้ำรหัสนี้กันอีกทีหนึ่งรหัส
อ่ะมาเปิด
บี สี่ศูนย์สี่ ครับเป็นงานสเวตเตอร์คอกลมครับน้ำหนักสี่สิบห้ากิโลครับลูกค้า
ครับ ครับ ครับผม
ราคา สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองครับลูกค้าเหลือสาม
เย้